นะคะสำหรับใส่น้ำ ถังน้ำเล็กถังน้ำเล็กอันนี้ สำหรับลูกไก่เล็กใส่ในกรงแต่ถ้าเกิดให้แม่ค้าแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่า ถ้าแนะนำเนาะเป็นอันนี้เลยเล็กๆก็คือวางกับพื้นก่อนวางกับพื้นอย่างนี้ ให้ไก่มันจิกกินแล้วพอมันโตขึ้นมาเราก็ค่อยขึ้นมาเสมอคอมัน เพื่อที่ไม่ให้มันจิก ไม่ให้มันขึ้นไปขี้ใส่แล้วน้ำก็จะสะอาดแล้วมันน้ำมันก็จะไม่เลอะไม่เปื้อนแต่ต้องคือห้อยเสมอคอเล็กๆก็คือวางกับพื้นก่อน แล้วก็ค่อยค่อยโตขึ้นมาค่อยๆขึ้นเสมอคอมัน อันนี้คือเบอร์กลางค่ะเบอร์กลาง60 บาทขายอันนี้เล็กสุด เล็กสุด30 บาทแต่ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าใช้หรอกมันไม่คุ้ม เพราะว่าใช้ไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ทิ้งพอมันโตก็ต้องทิ้ง อันนี้รางอาหาร รางสำหรับใส่อาหารไก่เล็ก อันนี้สำหรับ ถ้วยอาหารสำหรับไก่เริ่มโตแต่ไก่เล็กก็ใช้ได้นะคะแต่วางกับพื้นนะ พื้นนี้ พอมันเริ่มโตก็ค่อยขึ้นมาเสมอคอมันสำหรับไก่โต รางน้ำถ้วยข้าวมีเบอร์ใหญ่ก็มีนะคะเบอร์นี้อันนี้เบอร์ใหญ่ อันนี้สำหรับไก่ใหญ่แล้วแต่วางไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะต้องมีห้อยเพราะถ้าวาง อาหารจะไม่หล่นลงไปต้องห้อยขึ้นมา อันนี้แนะนำสำหรับไก่โตแล้วถ้าเกิดไก่เล็กก็ไม่แนะนำเพราะว่า มันก็วางงี้ กินถึงไหมถึงแต่มันไม่ออกมันไม่ไหล หลักๆมีแค่นี้แหละค่ะ สุ่มไก่ก็มีนะคะมีผ้าคลุมกรงด้วยผ้าคลุมกรงกรงนกก็มี กรงนกใบละ300 บาท ใบใหญ่หมอนใหญ่ หมอนใหญ่ใบละ300แล้วก็มีหมอนกลางใบละ200หมอนกลางอยู่นู่นนะคะน่ะหมอนกลางใบละ200ราคาเท่ากันเลยทุกร้านราคาเท่ากันหมดเราจะขายราคาเดียวกันจะไม่ตัดราคากัน อันนี้ก็อยู่ที่กลวิธีว่าใครจะขายยังไงเนาะใครจะแถมยังไงก็คือ แล้วแต่กลวิธีของแม่ค้าแต่ละคน เราอาศัยแถมเพราะว่าเราเล็กๆเนาะ มัดเรียกอะไรนะมัดใจลูกค้าด้วยการแถม มาซื้อกันนะคะมาเที่ยวมาชมกันมีทั้งต้นไม้มีทั้งสัตว์เลี้ยงมีตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดละลายทรัพย์เพราะมีทุกอย่างที่อยากได้มีต้นไม้มีสัตว์เลี้ยงมีปลาสวยงามมีคนสวยให้ชม ได้มาเที่ยว
ที่นี่เป็นเมืองคนงามนะคะ
ใช่
มีทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อนๆแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านพี่โชคไก่ไข่ พี่โชคกับพี่ตีใจดีมากค่ะ เป็น ค่ะ มาอุดหนุนได้ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ